สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตกเบ็ดกันนะคะ <laughs> เราจะมาตกเบ็ดกันนะคะ เริ่มแล้วจ้า <laughs> มาซิดเบ็ดพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาซิดเบ็ด เบิ่ง <laughs> คนที่ซิดเบ็ด เลาะอยู่
So, schnell. Mach mal Regenwurm.
อ่าไปแล้ว หนึ่งสอง หนึ่ง
Da.
เอาคุกมา Ist okay? Oder kleiner?
Ist okay.
โอเคเหรอ เนี่ย <laughs> ได้ปลาไปป่นเลย
Sieht aus.
ได้แต่ตัวหนึ่ง <laughs> ใช่ละถุง โอ้ย
Oh.
เออ
Immer dran, ne?
แม่ใช่ดิ
Ui.
เดี๋ยวลงมือเองเด้อสิดเป็ดนี่ ปกติยายก็สิดเอง แต่ว่างวดนี้ยายบ่ได้เฮ็ดใบอนุญาตก็เลยบ่ได้สิดก็เลยบ่ได้ ให้พ่อใหญ่เราสิดคนเดียว เวก <laughs> รุดซ้ำ ตึง ตึงตึงตึง
Ist neu.
ตึงไหม โอ้ <laughs>
Kleine.
เสียมเสียม อืม ซ้ำตัวบังหันละ
Neu. Holz.
น่ะ ขาดมุนปุยปุย
So.
จ้า
Machen wir zusammen, ne?
อืม
Sowieso scheiße gewesen.
อืม Für eine ist okay.
Sowieso Mist. Zu weit, zu, äh, zu,
Ja.
zu wenig. Ist auch schon okay.
โอ้ โอ้ มาอีกแล้ว
Gut.
โอ้ตัวใหญ่เฮ้ย อ่า <laughs> ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอ้ยเบิ่งตั้งกล้องก่อน
Da.
โอ้ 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 มาอีกแล้ ว
Das ist gut.
โอ้ตัวใหญ่เฮ้ย อ่า <laughs> ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอ้ยเบิ่งตั้งกล้องก่อน
Da.
โอ้ หยุดหยุด ใหญ่จ้าตัวนี้ <laughs> โอเค
Ne?
แขกมาเยี่ยม
Hm? Ich, ich mag's nicht, ne?
Nee, sie geht meist nur rein, wenn es morgens schon richtig heiß ist.
ทิ้งแค่
Mhm.
Aber jetzt ist es ja noch nicht.
Heute ist er nicht so.
Morgen soll wieder.
Ja, morgen, Mittwoch, Donnerstag, Freitag.
Ja, wir haben uns ja lange genug, lange genug gefreut, ne?
Ja.
Aber wenn es heiß ist, sagen die Leute auch wieder, oh, zu heiß.
Ja, zufrieden sind wir nie.
Das Mittelmaß kriegen wir ja nicht.
Ja.
Wir kriegen entweder das oder das.
Nee. Will sie nicht, ne? Will sie nicht rein.
Nö, will sie nicht. Komm, wir gehen nach nebenan nochmal.
Wieder, wieder, wieder. <laughs> หมานหมานหมาน เอ้า
Oh, kann man noch nehmen. Gerade so, ne?
ว้าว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 มาอีกแล้ว ตุ้ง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  ว้าว <laughs> ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่จ้าพี่น้องตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวแป๊บนึง ตั้งได้อีกตัวแล้วบาส ปลานี่กินแสบเด้อพี่น้องเด้อแพง ไอเยอรมันเพิ่นเอิ้นบาส ปลาแบก เนื้อเพิ่นก็คือกันกับปลาเก๋าบ้านเฮา แซ่บพี่น้อง อู้ ได้หลายตัวเติบละ มื้อนี้ยายบ่ได้ซิด บ่ได้ลงมือเอง ยายบ่มีใบอนุญาต ขี้คร้านไปเฮ็ดมันแพงพี่น้องมันบ่คุ้ม ก็ได้ให้พ่อใหญ่เลาอั่น ซิดคนเดียว ซ้ำนี่ก็ได้กินอยู่ดอก เบ็ดไปของก้อยหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเบ็ดขึ้นบ่ได้แล้ว
Hm.
สิได้เศร้า เบ็ดขาดไปละอันหนึ่ง อีกอันที่สอง
Da ist ein Schild, ne?
แม็กโซ ซูบิโซ
Ja.
กระปุด
Haken müssen wir ab.
เนี่ย
Ach, reicht für heute, ne?
ฮะ
Schluss, ne? Genug.
ดูดิ อืม
Der Haken ist ab. Ist okay.
โอเค โอ้ย สิเบ็ดกำลังมัน <laughs> เบ็ดขาด สรุปปลาจ้า <laughs> สรุปปลาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มื้อนี้ได้ปลาแปดตัว ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมาแป๊บเดียว เสียดายเบ็ดมันขาดก่อน โอเคเลยจ้า บ๊ายบาย
Petri Heil.
<laughs> พิสดัง
Petri Dank.
พิสดัง <laughs> เก็บเบ็ดละ ผู้สีดเบ็ดนี่ก็เมื่อไว้ไว้ สีดเบ็ดกำลังม่วน แต่เบ็ดขาดแล้วกลับโหลดพ่อใหญ่นี่ เอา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  มาเสิร์นหาปลา
Was will die hier?
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด <laughs> แมลงบินบนอหย่างเลยอยู่นี่ อ่า อ่า
Will unseren Fisch Kamoi.
เออ จะมาขโมยปลาข่อย เออ
Sind wir klein hier, wissen wir, wissen wir sind groß, ne?
นั่น นั่นนั่นนะ
Nicht mehr reden.
<laughs> เบิ่ง เบิ่ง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 เอาเอา
Oder haben wir gefunden, toten Fisch?
อืม จ้ะ
Ist dran, ja?
อืม มาสองคุณ บินวนอยู่ นี่ละจ้าปลาที่เฮาไปหามามื้อนี้ ยายก็สิมาต้มเป็ด ต้มเบิดเกล็ดเลยเพราะว่าเกล็ดมันเอาออกยาก พอมันสุกแล้วเฮาก็จั่งค่อยอั่นลอกๆต้มใส่ผักกะแยงเด้อมื้อนี้ อู้เต็มหม้อเลย ปลาของเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ผักกะแยงลงไปบัดนี้ ผักกะแยงแห้งเด้อพี่น้องตากเอามาแต่เมืองไทย บ่มีผักกะแยงสด สุกแล้วจ้า ต้มปลาของเฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือแต่สิกิน คลิปนี้ยายก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย